สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาตราหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ วัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของท่านนะครับ และเป็นที่สอดแสวงหานะครับ ก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลชนิดใดนะครับ ที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกครับ ล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงในกันทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็มีมีดสวยๆมาแนะนำพร้อมกับศึกษาร่วมกันนะครับ รวมทั้งมีให้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมนะครับ ปีนี้เป็นปี 64 นะครับ มีดที่ออกมานะครับ ทุกคนก็น่าจะนะครับ รอคอยนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โดยเฉพาะโค้ดนะครับ มีดวัดรุ่นแรกที่ออกมาก็คือปี 60 นะครับ ที่ต่อโค้ดตัวพระนะครับ แล้วก็มาเป็นโค้ดตัวพัดนะครับ ในปี 60 มี 2 โค้ดนะครับ มีดวัดนะครับ ก็คือนี่นะครับ โค้ดตัวพระนี่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือมีดวัดรุ่นแรกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นอยู่ในมีด 5 นิ้วขึ้นไปนะครับ ส่วน 3 นิ้วลงมาก็จะเป็นโค้ดพัดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ครับที่ปลายมีดนะครับ ผมมีอยู่ใน LINE แล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับ ที่นะครับผมลงเป็นข้อมูลไว้นะครับ ให้เพื่อนๆไปศึกษาดูได้ครับว่าโค้ดแท้โค้ดเก๊เป็นยังไง ตอนนี้มีเก๊ออกมาเกลื่อนมากนะครับผมเช่าหาให้ระวังนะครับ อยู่ในกลุ่มต่างๆ นี่แอดมินเขาบางโพสต์นี่เขาไม่ได้สกัดนะครับ ดังนั้นนี่เป็นปัญหาแน่นอนนะครับ เช่าหากับคนที่รู้ใจนะครับ รับประกันให้แท้ตลอดชีพนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ใครที่มาเช่าหากับผมนะครับ ผมจะกลั่นกรองอย่างดีนะครับ ก่อนที่จะปล่อยเช่าให้กับเพื่อนๆนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกเล่มนะครับผมนะครับ อันนี้คือมีดวัดปี 60 นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นพัด 97 นะครับ ออกปี 61 พัด 98 ออกปี 62 แล้วก็พัด 99 นะครับ ปี 63 นะครับ อย่างแบบนี้นะครับ พัด 99 นะครับ นี่ผมไม่ได้เอามาเรียงให้ดูแต่ละปีนะครับ พัด 99 นะครับ ยังมีให้แบ่งปันอยู่นะครับ ของปี 63 นะครับ ส่วนปีนี้นะครับ เผยโฉมมาแล้วนะครับผม นั่นก็คือนี่เลยนะครับ นี่คือมีด 2.5 นิ้ว นะครับถือว่าเป็นออก มาครั้งแรกนะครับผมก็ได้ยอดมาอยู่ นะครับไม่เยอะนะครับผมนะครับ ต่อโค้ดปุญญากาโมนะครับจำไว้ครับเพื่อนๆนะครับ โค้ดปุญญากาโมนะครับในมีดเล็กนะครับส่วนมีด5นิ้วนี่เดี๋ยวผมจะรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับยังไม่เผยออกมานะครับ มีแล้วครับแต่ผมอยากจะดูของจริงให้แน่ใจนะครับ ตอนนี้ น้องมันกำลังวิ่งหาให้นะครับนี่เลยนะครับมีดปี64นะครับ ต่อไปก็จะมีการเล่นหากันแน่นอนดังนั้นนะครับ คลิปนี้นี่จะมีการแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆที่นะครับ ต่อไปต้องเช่าหากันนี่ นะครับเช่าไปเก็บไว้เป็นเล่มครูนะครับเพราะว่ามันมีเก๊ตามมาแน่นอนนะครับดังนั้นเพื่อนๆนะครับเช่าไปเพื่อจะไปศึกษาโค้ดนะครับ แล้วสามารถที่จะไปเช่าหาเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครนะครับ เพื่อนๆดูโค้ดเก่งแล้วนะครับสามารถเช่าหาได้ครับดูลายมีดนะครับดูแหมดู ลักษณะของมีดปี64ได้นะครับ ดังนั้นนะครับควรจะมีไว้อย่างแอดมินเองนี่ก็จะมีไว้ทุกปีนะครับ ส่องจนเป็นจนมั่นใจซื้อขายเองได้นะครับถึงจะปล่อยนะครับ ดังนั้นแอดมิน มีวัคซีนแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับ แนะนำนะครับไม่ต้องไปพึ่งใครนะครับเพื่อนๆสามารถศึกษาเองได้นะครับอันนี้คือมีดยุคต้นนะครับยังไม่มีเก๊นะครับออกมาก็คือเพิ่งออกมานะครับ ดังนั้นมีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มนี่ก็คือแท้แน่นอนนะครับปุญญากาโมนะครับเพื่อนๆเอาไปส่องนะครับส่องจนเก่งนะครับสามารถซื้อขายได้เองนะครับผมนะครับ ของปี64นะครับมีมาแบ่งปันแน่นอนนะครับในราคาที่นะครับ เข้าไปเลยนะครับ 097-019-5618 แอดไลน์เข้าไปนะครับไปพูดคุยกันนะครับหรือจะหามีด 63 62 61 60 เรามีบริการนะครับเรามีให้แน่นอนนะครับ หลังจากที่มีดปี64ออกมานี่63ขยับราคาขึ้นครับแต่แอดมินยังขายในราคาเดิมนะครับยังมีให้แบ่งปันนะครับเพื่อนๆเข้าไปได้นะครับหรือจะเป็นนี่นะครับคัจฉบารมี99นี่นะครับพุทธคุณสูงนะครับผู้ที่นำไปใช้มีประสบการณ์อย่างเงี้ย ผมก็มีแบ่งปันนะครับหรือจะเป็นสุดยอดของมีดนะครับนั่นก็คือมีด8รอบนะครับ มีดวันเกิดหลวงพ่อปี60นะครับครบ8รอบ96ปีนะครับ8รอบ9มงคลนะครับ มาจากน้ำพีนะครับ ก็ยังมีให้แบ่งปันนะครับผมนะครับหรือจะเป็นสุดยอดของ มีดพุทธคุณสูงนะครับนั่นคือ พญาเหล็กอถรรพ์นะครับ ผู้ที่นำไปใช้นี่รู้ดีนะครับผมส่วนตัวแอดมินเองก็จะพกเป็นสาริกาพญาเหล็กอาถรรพ์ตลอดนะครับ นะครับไม่ลองไม่รู้นะครับว่าใช้แล้วดียังไงนะครับหรือจะหาแบบของหายากนะครับ สาริกาปี 60 นี่บอกเลยว่าหายากครับนานๆทีเจอนะครับผมนะครับหรือจะเป็นวัตถุมงคลอื่นนะครับอย่าง เบี้ยแก้นะครับ แก้คุณไสยมนต์ดำแก้จนได้นะครับหลวงพ่อเคยพูดในคลิปไปนะครับ ส่วน สีผึ้งก็ผมบอกเลยว่าแบบนี้นี่หายากครับ สร้างทิ้งทวนนะครับของปี 63 นะครับโดยมีโค้ดมีหมายเลขของเป็นพระ99นะครับ แบบนี้นี่ 1,200 ตลับ ที่วัดหมดภายใน 3 วันดังนั้นผมก็มีอยู่แค่นี้ครับยอดมีแค่นี้เลยนะครับแล้วต่อไปจะเป็นคละสีมานะครับเป็นคล้ายๆกับประจำวันเกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดังนั้นนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับหลวงพ่อท่านโดดเด่นเรื่องนี้นะครับท่านเก่งเรื่องของ สีผึ้งนะครับแล้วสีผึ้งที่บรรจุอยู่ในมีดนะครับทำให้มีดของท่านมี นะครับเมตตามหานิยมนะครับใช้ในการเจรจาค้าขายได้นะครับใครที่พกมีดสาริกาท่านนะครับท่านได้วิชาดีมาจากนะครับหลวงตาหมึกนะครับ ซึ่งเป็นหลวงลุงของท่านนะครับ นั้นท่านจึงเด่นมากนะครับท่านหุงเองนะครับผมบอกเลยนะครับเด่นในทางเมตตาเจรจาค้าขายนี่สุดยอดเลยนะครับสีผึ้งของท่านนะครับ แล้วก็นี่เลยครับกะลาตาเดียวนะครับแกะเป็นราหู นะครับรุ่นเหนือดวงเศรษฐีนะครับ มีอยู่2ใบนะครับให้แบ่งปันนะครับ ผมแบ่งปันมีแค่นี้จริงๆนะครับใครที่ทักมานะครับตอนนี้นะครับยังมีให้แบ่งปันนะครับผมนะครับ 097-019-5618 นะครับ นอกจากนี้เราก็จะมีมีดนะครับแทบจะทุกรุ่นนะครับที่จะบริการเพื่อนๆนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับผม 097-019-5618 นะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกเล่มนะครับใครที่เข้าไปในกลุ่มนะครับโอนเงินอาจจะไม่ได้ของได้ของอาจจะไม่แท้ นะครับไม่แท้แล้วก็คืนตังไม่ได้นะครับแต่แอดมินนะครับของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน LINE หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับผม นะครับมาเลยนะครับเข้ามานะครับ เอาไปศึกษากันนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเจอเก๊แน่นอนนะครับเราเอาไปส่องไปดูจน เก่งแล้วนี่มันก็ไม่ต้องกลัวนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องของเรานะครับเราจะมีคลิปดีๆมีดดีๆนะครับแล้วก็สาระดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกรักษาและดลบันดาลเพื่อนๆนะครับมีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มันสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างตั้งทางโลกตั้งทางธรรมแต่ปัจนี้ตราบเข้าสู่ปฏิภาณเลยครับผม สาธุครับผม